ชาวกัมพูชาไม่ยอมย้ายออกจากบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วที่รุกล้ำอธิปไตยของไทย แล้วจะเป็นอย่างไรต่อ ไทยต้องทำอย่างไร NEWS DIGEST วันนี้สรุปให้ค่ะ วันนี้ สิบ ตุลาคมเนี่ยถือว่าเป็นดีเดย์นับเป็นวันครบกำหนดเส้นตายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้แจ้งกับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยเหนือเส้นแดง บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว แบบสมัครใจ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องหารือกับคณะกรรมาธิการเขตแดนไทยและกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ก่อนตามที่กัมพูชาเนี่ยอ้างว่าเป็นข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยและกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี ค่ะ โดยข้อตกลงนี้นะคะเกิดขึ้นภายหลังจากที่ผู้ว่าสระแก้วและผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมินเจยของกัมพูชา ร่วมประชุม เจ บี ซี สมัยพิเศษเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เห็นชอบให้มวลชนทั้งสองประเทศนะคะ ถอยห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ไป ห้าร้อย เมตร โดยไม่ให้มีการปลุกระดมมวลชน ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ ไม่เพิ่มกำลังคนและอาวุธโดยจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ขอสงวนสิทธิ์ออกเอกสารที่ดินทำกินของคนไทย แล้วก็ยืนยันว่ากัมพูชานั้นจะต้องออกจากพื้นที่ภายในวันที่ สิบ ตุลาคม หรือก็คือวันนี้ค่ะ นอกจากนี้ทางไทยเนี่ยก็ยังยื่นบอกให้ทางกัมพูชานะคะ จะต้องส่งแผนอพยพ และถ้าหากว่าเลยจากวันที่ สิบ ตุลาคมไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าหมดเวลาของการเจรจาค่ะ แล้วก็เป็นวันเริ่มต้นของความชอบธรรมที่ทางการไทยทุกหน่วยงานจะลงมือปฏิบัติการตามกฎหมายในราชอาณาจักรไทย เนื่องจากว่ามีการแจ้งเตือนให้ชาวกัมพูชานั้นออกจากพื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ กัมพูชาเนี่ยก็ได้ออกหนังสือประท้วงแล้วก็คัดค้านนะคะ กรณีที่ไทยนั้นใช้กฎหมายไทยกับพลเมืองกัมพูชา และจนถึงตอนนี้ค่ะ กองทัพบกเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชานั้นยังคงนิ่งเฉย ไม่มีการส่งแผนอพยพ ไม่เพียงแต่ไม่ร่วมแก้ปัญหานะคะ แต่ยังกลับมีการบิดเบือนข้อมูล
មុន ចូលដល់ ក្លាអំណាច ខ្ញុំ រំលឹក
เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ចំណុច នេះបន្តិច គឺសល់
พร้อมกับปลุกระดมแล้วก็จัดตั้งมวลชน โดยใช้วิธีการเดิมๆ นั่นก็คือใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ทั้งเด็ก ผู้หญิง และพระสงฆ์ค่ะ คำถามคือในเมื่อชาวกัมพูชาไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่ที่รุกล้ำอธิปไตยของไทย ทั้งในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจาน ไทยจะทำอย่างไรต่อ แล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร สิ่งที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยจะทำนะคะ ก็คือการทวงคืนอธิปไตยค่ะ ทั้งทหาร ตำรวจ แล้วก็ฝ่ายปกครอง จะทำงานร่วมกันในการผลักดันชาวกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยให้ออกไปโดยมาตรการเหล่านี้นะคะ ก็จะไล่ไปเลยค่ะ ตั้งแต่หนักไปหาเบา แล้วก็เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน หลักสากล แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โดยอาจจะเริ่มจากการใช้ชุดควบคุมฝูงชน และชุดกองร้อยน้ำหวาน แต่ถ้าหากว่ามีการใช้อาวุธสงคราม ทหารเนี่ยก็จะเข้าปฏิบัติการควบคุมทันทีค่ะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนจากการใช้กฎหมายตามพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ และพรบคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาบังคับใช้กฎอัยการศึก ส่วนการโยกย้ายชาวกัมพูชาการผลักดันนั้นจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการประสานกับองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานอย่างเช่น ไอ โอ เอ็ม เป็นต้น เพื่อให้มาร่วมสนับสนุนการโยกย้ายของกัมพูชาในครั้งนี้นะคะ โดยเบื้องต้นวันนี้นะคะ ทางการไทยเนี่ยก็ได้มีการปูทางค่ะ โดยให้ทางด้านของกองกำลังบูรพาเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการแจ้งกับทหารทางกัมพูชาให้รับทราบเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด และหวังว่าทางการกัมพูชานั้นจะให้ความร่วมมือตามที่ตกลงในที่ประชุม จี บี ซี ซึ่งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในวันนี้นะคะ ทางด้านของกองกำลังบูรพาเนี่ยก็จะมีการพาคณะ ไอ โอ ที เข้ามาสังเกตการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในวันนี้ด้วย และการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกค่ะ ว่าฝ่ายไทยนั้นเริ่มปฏิบัติการแล้ว และการเก็บกู้นี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเคลียร์ทางให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการผลักดันทางด้านของฝ่ายกัมพูชาที่เข้ามารุกล้ำอธิปไตยของไทยได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ สถานการณ์ที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วในวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของข้อพิพาทชายแดนเพียงอย่างเดียวแล้วค่ะ แต่ว่ายังสะท้อนถึงความเด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ภายใต้กรอบของกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนสากล ในขณะที่ไทยเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีและความร่วมมือระหว่างประเทศ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังคงเพิกเฉยแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงการดำเนินการตามข้อกฎหมายนั้นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้วฝ่ายไทยจะใช้มาตรการหรือยุทธวิธีใดในการผลักดันชาวกัมพูชาออกไปยังพื้นที่ที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยค่ะ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event